ขั้นตอนเปลี่ยนจากยาจกเป็นเศรษฐีโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์ 1. งานประจำเราอย่าเพิ่งใช้เงินฟุ่มเฟือย เราจะต้องเก็บหอมรอมริบเก็บเงินให้ได้มากที่สุด 2. หาที่ศึกษาเรียนรู้ว่ากิจกรรมอะไรที่สามารถทำให้เราเองมีรายได้เพิ่มจากเดิม โดยพิจารณาจากการเพิ่มรายได้จากผลลัพธ์ของงาน อย่าไปดูที่การที่มีรายได้ที่มันจะต้องขึ้นตรงต่อเวลา เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะรวยกับได้ ถ้าเรายังทำงานที่มันยังยึดติดกับเวลาเป็นเกณฑ์ 3. เราจะต้องจับธุรกิจซื้อมาขายไป หรือว่าขายสินค้าอะไรก็ได้ การขายของเนี่ยมันเป็นการที่เราลงทุนน้อยมาก อาจจะเป็นขายประกันชีวิต ประกันภัยรถยนต์ หรือแม้กระทั่งขายที่ก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงแต่ว่าเราจะต้องหากลุ่มเป้าหมายผู้ที่ต้องการซื้อให้ได้เท่านั้นเอง เราก็จะมีโอกาสที่จะขายสินค้าได้ และเราเองก็จะมีรายได้เข้ามา 4. เมื่อธุรกิจของเราเริ่มไปได้ดีแล้ว เราจำเป็นอย่างยิ่งต้องสร้างลูกทีม การสร้างลูกทีมเนี่ยก็คือการโคลนนิ่งเรานี่แหละ ให้มันมีจำนวนเยอะที่สุด แล้วก็ให้ลูกทีมที่เราโคลนนิ่งนะครับ ไปเป็นผู้ขายของแทนเรา แล้วเราเองก็ไปจับงานตัวอื่นที่สามารถมีรายได้เพิ่มมากกว่าเดิม 5. เราจะต้องเอาเงินไปในลงทุนของ Passive Income การที่เราเองจะต้องให้เงินเนี่ยมันทำงานโดยที่ไม่มีวันหยุดทำงานตลอด 24 ชั่วโมง เราดูสิครับว่าเราจะเอาเงินไปลงในกองทุนไหน เพื่อที่จะทำให้เรามีรายได้ตลอดทั้งที่เราเองอาจจะมีการพักผ่อนอาจจะมีการไปเที่ยวที่ไหนก็ตาม แต่ว่าเงินมันยังสามารถที่จะทำรายได้ วิ่งเข้ามาหาเราตลอด ลองดูนะครับว่าวิธีดังกล่าวที่แจ้งมานะครับ คือขั้นตอนที่จะทำให้ยาจกเป็นเศรษฐี แล้วคุณนะครับ พร้อมที่จะเป็นเศรษฐีหรือยัง จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ